สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องธรรมะเทวะ คลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องของธรรมะกันบ้าง เคยสงสัยกันไหมครับว่าความทุกข์ต่างๆที่เราต้องเจอในแต่ละวันแต่ละเดือนแต่ละปีนั้น จริงๆแล้วมันเกิดขึ้นมาจากไหนกัน ถ้าหากว่าเราเนี่ยสามารถเข้าใจกลไกของจิตใจของเราที่เกิดอารมณ์ต่างๆได้ เชื่อไหมครับว่าความทุกข์ที่เราต้องเจออยู่ตลอดเวลานั้น จะค่อยๆลดลงน้อยลงเบาบางลง ในทางกลับกัน ความสุขก็จะค่อยๆมีมากขึ้นมากขึ้น เรื่องนี้ถ้าเราสามารถทำความเข้าใจได้ ก็จะเป็นประโยชน์กับเราอย่างมากอย่างแน่นอนครับ ในบรรดาเรื่องราวที่เกิดขึ้นบนโลกมนุษย์ใบนี้ มีเรื่องราวที่เกิดขึ้นอยู่มากมายแล้วก็เกิดขึ้นอยู่ทุกวันอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าเรื่องดี หรือเรื่องที่ไม่ดี ถ้าหากว่าเรานั้นลองมองแล้วก็พิจารณาดูดีๆแล้ว เรื่องราวที่เกิดขึ้นอยู่รอบตัวเราเนี่ย มักจะส่งผลกระทบต่อความรู้สึกของเรา หรือว่ามีอิทธิพลต่อจิตใจของเราในทันที ก็ต่อเมื่อไรก็ตามที่จิตใจของเรานั้นเข้าไปรับรู้สิ่งเหล่านั้น หากเรื่องที่เข้ามากระทบจิตใจของเรานั้นเป็นเรื่องที่ดีจิตใจแล้วก็ความรู้สึกของเราก็จะหวั่นไหวไปในทางพอใจ ทำให้เราเนี่ยรู้สึกยินดีแต่ถ้าหากเป็นเรื่องร้าย เราก็จะหวั่นไหวไปในทางไม่พอใจเกิดความไม่ยินดีแล้วจะทำให้จิตใจของเรานั้นเกิดความทุกข์ในทางกลับกันนะครับ หากเรื่องราวที่เข้ามากระทบจิตใจของเราเนี่ยเป็นเรื่องที่เราไม่สนใจ ผ่านไปโดยที่เราเนี่ยไม่ได้รับรู้อะไร หรือว่าเราสามารถที่จะปล่อยวางเรื่องเหล่านั้นได้ เรื่องเหล่านั้นนะครับก็ย่อมไม่ส่งผลกระทบต่อจิตใจอารมณ์หรือความรู้สึกของเราได้เลย ไม่ว่าจะทางดีหรือไม่ดีก็ตาม ดังนั้นหากเราเนี่ยรู้จักที่จะปล่อยวางเรื่องต่างๆที่เข้ามาในชีวิตของเราซะบ้าง จิตใจของเราย่อมไม่เกิดความทุกข์หรือว่าอาจจะเกิดความทุกข์แต่ก็ทุกข์น้อย แล้วเชื่อหรือไม่ครับว่ามีเรื่องที่มากระทบจิตใจของเราทั้งดีแล้วก็ไม่ดีเนี่ยเรื่องเล็กบ้างใหญ่บ้าง นับเป็นร้อยๆเรื่องเลยในหนึ่งวัน จิตใจของเรารับรู้เรื่องต่างๆอยู่ตลอดเวลา เช่น จะกินอะไรดี แต่งตัวยังไงดี จะไปทางซ้ายหรือทางขวา ทำอันนั้นก่อนหรืออันนี้ก่อน อร่อยไม่อร่อยอยากได้อันนั้นแต่ก็อยากได้อันนี้เหมือนกัน ได้เงินเสียเงิน สิ่งเหล่านี้ก็คือตัวอย่างที่เรามักจะรู้สึกอยู่ แทบจะทุกวันแล้วก็ตลอดเวลา เห็นไหมครับว่ามีสิ่งที่มากระทบต่อตัวเราเนี่ยอยู่ตลอดเวลาทั้งทางหูคือการฟัง ทางจมูกคือการดมกลิ่น ทางลิ้นคือการรับรส ทางตาคือการมองเห็น และทางกายคือการสัมผัส การรับรู้เหล่านี้นะครับจะส่งผลไปยังจิตใจ ทำให้จิตใจของเราเนี่ยเกิดความสุขก็ได้หรือว่าความทุกข์ก็ได้ หลายคนคงจะไม่ต้องการความทุกข์จริงไหมครับ ส่วนมากแล้วก็คงอยากได้แต่ความสุขในชีวิต ซึ่งจริงๆแล้ว มันเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ ของเหล่านี้นะครับไม่ว่าจะเป็นความทุกข์หรือว่าเป็นความสุข เป็นของคู่กัน เมื่อสิ่งที่มากระทบจิตใจของเราทำให้เกิดความสุขจิตใจเราจะเรียนรู้ว่าสิ่งนี้ทำให้เราเกิดความสุข จิตจะเข้าไปยึดติดกับความยินดีเหล่านั้น หรือในทางธรรมเรียกว่ากิเลสเกิดขึ้นแล้ว และเจ้าตัวกิเลสที่โหยหาความสุขเนี่ยแหละครับจะพยายามบังคับตัวเราให้ไขว่คว้าหาความสุขที่เราชื่นชอบ เพื่อที่จะตอบสนองกิเลสหรือว่าความอยากในจิตใจของเรา หากเราได้ในสิ่งที่ต้องการมาจิตใจก็จะเบิกบานมีความสุข มีความพอใจ และเราก็อยากจะได้มากยิ่งขึ้นในครั้งต่อๆไป แต่ถ้าหากไม่ได้มาก็จะเกิดความทุกข์ความไม่พอใจ ส่วนในช่วงระหว่างที่ยังไม่ได้มา ก็จะเกิดความกลัว กลัวที่จะไม่ได้มา เกิดความวิตกกังวลความหวั่นใจ เกิดความหวาดระแวงไปต่างๆนานา สิ่งเหล่านี้ก็ทำให้เราเนี่ยเกิดความทุกข์ได้โดยทั้งสิ้น ขึ้นอยู่แค่ว่าทุกข์ที่เกิดขึ้นนั้นจะมีมากหรือจะมีน้อยก็เท่านั้นเอง ดังนั้นนะครับหากเราเนี่ยอยากได้แต่ความสุขเพียงอย่างเดียวโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องการความทุกข์เลย นั่นเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้นะครับเพราะความสุขก็คือต้นเหตุของการเกิดทุกข์ทั้งปวงนั่นเองครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นภายในจิตใจของเราโดยส่วนมากแล้วจะไม่ได้รับการแก้ไข ยิ่งไปกว่านั้น ยังมักถูกเติมเต็มถูกกระตุ้นความต้องการ ความอยากได้ให้มีมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆไปอีก แน่นอนครับว่าการกระตุ้นยิ่งมีมาก ความทุกข์ก็ยิ่งมีมากเป็นเงาตามตัว หลายคนเข้าใจผิดว่าการแก้ไขปัญหาความทุกข์คือ การทำให้ความทุกข์นั้นหมดไปด้วยการเติมเต็มความสุขเข้ามาทดแทนอย่างเช่นอยากร่ำรวยก็ต้องหาเงินเยอะๆทำทุกอย่างก็เพื่อให้ได้เงินมา หรือว่าเมื่อเกิดความโกรธความโมโห ก็ต้องไปทำร้ายคนที่ทำให้เราโกรธเพื่อเป็นการระบายหรือว่าเป็นการแสดงว่าเราเนี่ยมีศักดิ์ศรีเป็นต้น นี่คือการแก้ไขปัญหาที่ผิดจุด สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เป็นวิธีการแก้ปัญหานะครับแต่เป็นการกระตุ้นความต้องการของตัวเองซึ่งไม่ได้เป็นการแก้ไขที่ต้นเหตุแต่เป็นการแก้ไขที่ปลายเหตุ แม้ว่าเราจะพยายามหรือทุ่มเทมากเท่าไหร่ ก็ไม่สามารถที่จะคลี่คลายปัญหาให้บรรเทาเบาบางลงไปได้ ไม่ว่าจะแก้อย่างไรใจของเราก็ยังเป็นทุกข์อยู่เช่นเดิม เพราะต้นเหตุของทุกอย่างนั้นไม่ได้อยู่กับที่คนอื่นหรือว่าอยู่ที่ใดเลย แต่หากว่าต้นเหตุนั้นก็คือจิตใจของเราเนี่ยแหละครับดังนั้นหากเราเนี่ยไม่อยากที่จะให้เกิดความทุกข์ เราก็จะต้องฝึกจิตใจของเราที่เป็นต้นเหตุแห่งการเกิดทุกข์เนี่ย ให้จิตใจของเราได้เรียนรู้แล้วก็เข้าใจความเป็นจริง หรือในทางธรรมก็เรียกว่าทำให้เกิดปัญญา ยิ่งเราเข้าใจความทุกข์มากเท่าไหร่ก็จะยิ่งทำให้เราเนี่ยเกิดความทุกข์น้อยเท่านั้นนะครับ ในครั้งหนึ่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสกับสาวกเอาไว้ว่า ทางทิศตะวันออกมีหน้าต่างอยู่บานหนึ่ง ฝั่งทางทิศตะวันตกมีกำแพงอยู่ หากแสงของพระอาทิตย์ส่องมาจากทางหน้าต่างทางทิศตะวันออก แสงจะตกกระทบลงที่ใด เหล่าสาวกก็ตอบว่า แสงจะตกกระทบที่กำแพงพระเจ้าค่ะ พระองค์เลยตรัสถามอีกว่า แล้วถ้าไม่มีกำแพงอยู่ แสงจะตกกระทบลงที่ใด เหล่าสาวกก็ตอบว่าที่พื้นดินพระเจ้าค่ะ พระองค์ก็ถามต่ออีกว่า แล้วถ้าไม่มีพื้นดิน แสง จะตกกระทบลงที่ใด เหล่าสาวกก็ตอบว่าที่น้ำพระเจ้าค่ะ พระองค์ก็ถามต่ออีกว่า แล้วถ้าไม่มีน้ำแสงจะตกกระทบลงที่ใด เหล่าสาวกก็ตอบว่า ไม่มีพระเจ้าค่ะ พระองค์จึงได้บอกต่อไปว่า แสงก็เปรียบเหมือนกับกิเลส กำแพงดินหรือน้ำก็เปรียบเหมือนกับจิตใจของคนเรา หากกิเลสนั้นมากระทบจิตใจหรือว่าจิตใจของเราเนี่ยเข้าไปรับรู้สิ่งเหล่านั้นก็เหมือนกับลำแสงของพระอาทิตย์ที่ผ่านหน้าต่างมากระทบกับกำแพงดินหรือน้ำ ย่อมทำให้เกิดความร้อนเปรียบเหมือนกับการเกิดความทุกข์ แต่หากเราปล่อยให้แสงนั้นผ่านไปโดยที่ไม่มีอะไรมาปิดกั้น ก็ย่อมไม่เกิดการกระทบ ย่อมไม่เกิดความร้อน ก็เหมือนกับที่เรามีเรื่องราวทั้งดีแล้วก็ร้าย ผ่านเข้ามากระทบจิตใจของเราอยู่ตลอดเวลาหากว่าเราปล่อยเรื่องราวเหล่านั้นให้ผ่านไปโดยที่เราไม่เอาใจของเราเข้าไปยึดติด หรือไปกระทบต่อสิ่งที่เกิดขึ้น จิตใจของเราย่อมไม่เกิดความทุกข์นั่นเอง ปัญหาที่เกิดขึ้นอยู่รอบตัวนั้นเกิดที่ใจของเรา หากเราจะแก้ปัญหาย่อมต้องแก้ที่เหตุ นั่นก็คือจิตใจของเราเอง เราต้องรู้จักมาเรียนรู้ดูใจของตัวเองบ้าง โดยทั่วไปคนเรามักจะมองที่อื่น เรียนรู้สิ่งที่อยู่ข้างนอกตัวเรา แต่กลับไม่เคยเข้ามาเรียนรู้จิตใจของตัวเอง ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญมากๆที่เราควรจะต้องเรียนรู้ ในการเรียนรู้ดูจิตใจของเรานั้นต้องอาศัยการใส่ใจ คอยระลึก มีสติ เพื่อที่เราเนี่ยจะสามารถดูใจของเราได้ทัน เพราะเมื่อไหร่ที่เราเห็นการทำงานของจิตใจตัวเองว่าเป็นอย่างไรแล้ว เราก็จะเห็นความทุกข์ที่เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา เมื่อใดที่เราเข้าใจความทุกข์ เราก็จะเข้าใจว่าทุกข์นั้นเกิดขึ้นได้อย่างไร และเมื่อเราเข้าใจเหตุทั้งหมดแล้ว จิตใจของเราก็จะทุกข์น้อยลง จนใจของเรานั้นจะไม่ทุกข์อีกต่อไปเลย เอาล่ะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านที่เข้ามาฟังเนี่ยไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ขอทิ้งท้ายด้วยคำสอนดีๆจากหลวงพ่อพุทธทาสนะครับ ที่กล่าวเอาไว้ว่า เมื่อไหร่เรารู้สึกเย็นอกเย็นใจ นั่นก็คือตัวอย่างของพระนิพพาน เป็นปัจจัยแก่พระนิพพาน คำว่าเย็นอกเย็นใจ นั้นหมายถึงไม่มีกิเลสนะ ไม่ใช่ว่าร่ำรวย สวยงาม มีสุข มีแต่กามรมณ์ ก็จะเป็นเย็นใจ คนโง่เท่านั้นแหละที่จะเห็นว่าอย่างนั้นเป็นเรื่องเย็นใจ ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับฟัง ขอบคุณครับ สวัสดีครับ